สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวผักขมอบชีสจากเซเว่นนะคะ ด้านในเป็นอย่างนี้นะคะ ลองมาเปิดดูกัน ด้านในหอมมากเลย ชีสจัดเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ อืม หอมเนยนะคะ ชีสด้วย อร่อย